สวัสดีครับ วันนี้วันที่ แปด นะครับ ผมมาติดตามงานนะครับ เครื่องผลิตอิฐ Air Flow block นะครับโมเดล ห้า นะครับ ที่จะส่งมอบให้กับลูกค้านะครับ ในในเดือนนี้นะครับ ซึ่งต้องขอโทษด้วย เดิมเรานัดทดสอบเครื่องจักรเนี่ยในวันที่ วันที่ เก้า นะครับพรุ่งนี้นะครับ แต่ก็ได้พบปัญหานะครับว่าเรามีผู้ผลิตกระบอกไฮดรอลิกกระบอก สองกระบอกเนี่ยทำผิดสเปคมานะครับโอเค วันนี้ผมถือโอกาสมาแจ้งเลื่อนนะครับ แล้วก็จะแจ้งแจ้งวันที่จะทดสอบใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเค อันนี้ นี่ผมให้ดูนะครับ <coughs> อันนี้เป็นตัวโมนตัวโมนใหม่นะครับของ Air Flow block รุ่นที่ห้านะครับเห็นว่ามันแข็งแรงมาก แล้วก็เป็นการ กดแบบ Top Press นะครับ ซึ่งดูนะฮะเหล็กหนามากนะครับ โอเค นะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นตัว conveyor นะครับ conveyor นะครับ เดินตามมาทางนี้ครับ นะอันนี้เป็นมิกเซอร์นะครับ ดูดูเกียร์นะครับ ดูมือผมนะครับ เกียร์ใหญ่มาก เป็นแบบอย่างใช้สามสิบปีลืมไปเลยนะครับ โอเค ตอนนี้เราก็กำลังเร่งประกอบอยู่นะครับท่านเห็นว่าเนี้มีชุดกระบอกไฮดรอลิกนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าทั้งหมดหกตัวนะมีมีสองตัวเนี่ยที่ส่งมาผิดสเปคนะครับ แล้วก็จะรีบแก้ไขนะครับ ตอนนี้เราได้ติดตั้งตัว vibration motor ไปแล้ว เห็นไหมฮะ ตัว vibration motor นะครับ vibration motor นะครับ แล้วก็ตัวใบกวนนะครับนะดูเลยครับ ดูไกด์ดูเหล็กไกด์นะครับ ใหญ่มาก เหล็กไกด์เหล็กไกด์ใหญ่มากนะครับ แล้วก็ เหล็กเฟรมเนี่ยใหญ่มากผิดกับรุ่นสี่คนละเรื่องเลยนะครับส่วนอันนี้เป็นชุดไฮดรอลิกชุด power unit นะครับ นี่คือชุด power unit นะครับ นี่คือชุด power unit นะครับ นะครับ ของใหม่ของใหม่แกะกล่องเลยนะครับ อย่างดีเลยนะครับ โอเค ก็ตอนนี้กำลังเร่งเร่งประกอบนะครับ เร่งประกอบนะครับ เนี่ยช่างกำลังเร่งประกอบอยู่ ก็เราจะเลื่อนเป็นวันศุกร์ ที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนนะครับ ตั้งแต่เวลาบ่ายโมงเป็นต้นไปนะครับ ก็ถ้าท่านใดที่ สะดวกมาแจ้งยืนยันกลับมานิดนึงแล้วทีมงานจะได้ประสานงานให้เรียบร้อยนะครับ ขอบคุณครับ